เขียวหวานค่ะ แล้วเราก็ เอาไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ปล่อย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับนกอีกแล้วนะคะ ในช่องอีฉันเองสะใภ้Japan นะคะ วันนี้นะคะนกก็จะมานำเสนอเมนูง่ายๆค่ะ นั่นก็คือแกงเขียวหวานนั่นเองค่ะ แต่วันนี้นะคะ นกไม่มี น้ำกะทินะคะ นกก็ใช้เป็นตัวนี้แทนนะคะ นมแอลมอนด์นั่นเองนะคะ หรือใครจะใช้เป็นนมอย่างอื่นก็ได้นะคะ ใช้แทนกันได้ค่ะ ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ มาค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราวันนี้นะคะ ก็จะมี ไก่ค่ะ ไก่ครึ่งครึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็นมแอลมอนด์ค่ะ แล้วก็พริกหยวกค่ะ ใครมีสีอะไรก็ใส่ได้นะคะ แล้วก็มะเขือค่ะ นกก็ใช้เป็นมะเขือม่วงนะคะ แล้วที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือน้ำพริกแกงเขียวหวานค่ะ ไปค่ะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ หั่นไก่ก่อนนะคะ นกก็จะ หั่นเป็นครึ่งแบบนี้นะคะ
ก็หั่นชิ้นตามชอบได้เลยนะคะทุกคน
ต่อมานะคะ นกก็จะหั่นมะเขือนะคะ เราก็เตรียมน้ำเพื่อจะแช่มะเขือก่อนนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ เพื่อมะเขือของเราจะไม่ดำนะคะ
แบบนี้นะคะลอยน้ำไว้แบบนี้นะคะ
ต่อมานะคะ เราก็จะใส่น้ำมันค่ะ แล้วเราก็จะนำไก่ มาผัดนะคะ ตอนนี้ไก่ของเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ พริกแกงเขียวหวานค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ ผัดพริกแกงให้หอมนะคะ วิธีนี้ไม่ยุ่งยากค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ เติมนมอัลมอนด์ลงไปหนึ่งกล่องนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวรอเขาเดือดนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะหม้อของเราก็เดือดเต็มที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ นำมะเขือของเราลงไปเลยนะคะ นกล้างมือสะอาดแล้วนะคะ จากนั้นนะคะก็คนเขานิดนึงนะคะ แล้วก็ปิดฝาเขาไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะปล่อยให้ผักเขาสุกนิ่มนะคะแล้วเราค่อยมาปรุงรสกันใหม่นะคะ ตอนนี้นะคะผักของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสกันก่อนนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะเพราะว่าเครื่องปรุงสำเร็จรูปนะคะส่วนมากจะออกรสชาติเค็มๆนะคะเดี๋ยวนกจะลองชิมก่อนนะ เผ็ดมาก นกก็จะเติมน้ำตาลนะคะทุกคน น้ำตาลค่ะ อย่างเดียวพอแล้ว อย่างอื่นรสชาติอร่อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เติม พริกนะคะโรยหน้า ถ้าใครมีโหระพานะคะ ก็ใส่โหระพาเพิ่มความหอมได้นะคะ นกไม่มีนะคะ เลยไม่ได้ใส่นะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ